ส่วนความเคลื่อนไหวทางการเมืองนะคะก็ต้องจับตาไปที่การเลือกสวนะคะตอนนี้เดินหน้าเข้าสู่การเลือกในระดับจังหวัดที่จะมีขึ้นในวันอาทิตย์นี้แล้วนะคะแต่ว่าสำหรับการเลือกสวในระดับอำเภอที่ผ่านมาก็ต้องยอมรับนะคะว่าหลายพื้นที่เนี่ยมีการร้องเรียนกันนะคะว่ามีลักษณะเหมือนการฮั้ว
อืม
แล้วจริงๆเสียงร้องเรียนเนี่ยมาตั้งแต่ก่อนที่จะมาถึงการเลือกแล้วด้วยซ้ำใช่ไหม
ครับ ใช่ บางอย่างบอกว่าเหมือนมากันเป็นกลุ่ม ภาพถ่ายเหมือนกัน แต่งตัวเหมือนกัน ไม่ลงคะแนนให้ตัวเอง อ้าว แล้วมาสมัครทำไม อย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะมันก็มีการตั้งข้อสังเกตไว้เยอะนะคะเพราะฉะนั้นในการเลือกในระดับจังหวัดที่จะมีขึ้นในวันอาทิตย์ที่ 16 มิถุนายนนี้เนี่ยนะคะก็ต้องหามาตรการป้องกันที่เข้มข้นนะคะทางกกต.เองนะคะก็มีการจัดการอบรมขึ้นมานะคะเลขาธิการกกต.เองก็มีการกำชับให้ผู้อำนวยการการเลือกสวในระดับจังหวัดทั่วประเทศดำเนินการจัดการเลือกสวให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยเสมอภาคและมีมาตรฐานเดียวกันแล้วเขาก็มีศูนย์รับเรื่องด้วยนะ
ครับ
ใครพบเห็นอะไรแจ้งได้นะคะวันนี้เนี่ยมีการตั้งโต๊ะแถลงข่าวอธิบายชี้แจงในเรื่องของขั้นตอนต่างๆนะคะนายแสวงบุญมีเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งแถลงความพร้อมการเลือกสวในระดับจังหวัดที่จะมีขึ้นในวันอาทิตย์ที่
อืม
16 มิถุนายนนี้ว่ามีการประชุมซักซ้อมกับผู้อำนวยการการเลือกสวระดับจังหวัดทั่วประเทศโดยเน้นย้ำ3เรื่องหลักๆนะคะก็คือความเรียบร้อยความเป็นมาตรฐานเดียวกันและความเสมอภาคของผู้ปฏิบัติเพราะจากการลงพื้นที่ยังเห็นมีการปฏิบัติที่แตกต่างกันและเชื่อว่าเมื่อมีการซักซ้อมกันแล้วการเลือกระดับจังหวัดไม่น่าจะมีปัญหาอีกทั้งการได้รับข้อเสนอแนะต่างๆในการเลือกระดับอำเภอที่ผ่านมาทางสำนักงานกกต.ก็มีการกำชับไปยังจังหวัดให้การเลือกรอบแรกเนี่ยที่อยู่ในช่วงเช้าและการเลือกรอบไขว้หรือรอบ2เป็นช่วงบ่ายจะได้เกิดความเรียบร้อยส่วนการแนะนำตัวของผู้สมัครทำได้แต่ก็เน้นให้เป็นระเบียบไม่เดินขวักไขว่ค่ะนอกจากนี้นะคะยังชี้แจงถึงความผิดในการเลือกสวตามกฎหมายบอกว่าก็จะมีอยู่3ลักษณะหลักๆด้วยกันคือขั้นตอนรับสมัครที่พบว่าบางคนก็รู้ว่าตัวเองไม่มีสิทธิ์ลงสมัครแต่ก็ยังสมัครนะคะ
อืม
มีการรับรองเอกสารเป็นเท็จและมีการรับจ้างสมัครส่วนความผิดในกระบวนการเลือกพบความผิดในการลงคะแนนนับคะแนนสำหรับความผิดการเลือกที่ไม่สุจริตและเที่ยงธรรมคือการยอมให้พรรคการเมืองมาช่วยหาเสียงมีการให้เงินให้ทรัพย์สินและมีการร้องเท็จเรียกรับผลประโยชน์เพื่อเลือกหรือไม่เลือก
อาจจะเลือกตัวเองด้วยก็ได้ จริง ๆ หลักกฎหมายให้เลือกคนอื่นนะไม่ใช่เลือกตัวเขานะครับ แต่ทางเลือกคือเขาเลือกตัวเองด้วยก็ได้ ไม่ใช่ว่ากฎหมายบังคับให้เขาเลือก ตัวเองแล้วก็ไปเลือกคนอื่นก็ได้เห็นไหมครับ มันตอนนี้แต่เพียงแต่บอกว่าสังคมสงสัยสำนักงานเองไม่ใช่ ก็ไม่ได้นิ่งนอนใจก็ได้มีการให้ ตรวจสอบว่าเราทำได้แค่ไหนที่จะไปดูว่าคนที่ได้0 คะแนนทำอะไรซึ่งตอนนี้เราก็ต้องรอรับรายงานก็อยากให้สังคมสบายใจนะครับถ้าท่านเห็นว่า มีการกระทำอะไรที่ผิดกฎหมายตามมาตรา 77 แล้วนะครับตอนนี้ มีการให้ทรัพย์สินเงินทองให้ประโยชน์อื่นใดนะครับนั่นถึงจะเข้าเงื่อนไขตามกฎหมายก็ให้ช่วยเป็นหูเป็นตาซึ่งสำนักงานทำอยู่แล้ว เรามีทั้ง หน่วยเคลื่อนที่ พนักงานสืบสวนศูนย์หน่วยข่าวผู้ตรวจการเลือกตั้งอยู่ในทุกพื้นที่แล้วครับนี่ก็อยากให้ทราบว่าคณะกรรมการท่านไม่ได้นิ่งนอนใจท่านให้ความสำคัญกับการเลือกที่เป็นไปโดยสุจริตและเที่ยงธรรมไม่ว่าจะเป็นกลุ่มความผิดทั้ง3กลุ่มความผิดที่ได้นำเรียนไปแล้วครับ
ด้านนายธิติเชษฐ์นุชนาถกรรมการการเลือกตั้งก็ย้ำว่าผู้สมัครสวคนใดถ้าเห็นว่าการเลือกไม่ได้เป็นไปโดยสุจริตเที่ยงธรรมหรือว่าไม่ชอบด้วยกฎหมายสามารถร้องคัดค้านได้ตามมาตรา 64 ซึ่งกกต.ไม่ได้ละเลยหน้าที่ในกรณีที่มีคนร้องขณะนี้กกต.ก็ได้เร่งพิจารณาคำร้องอยู่ส่วนกรณีที่พรรคก้าวไกลมองว่าจะมีการล้มกระดานเลือกสวในครั้งนี้เห็นว่าเป็นการคาดเดาซึ่งกกต.เนี่ยได้เตรียมแผนไว้แล้วโดยจะดำเนินการตามกฎหมายทุกประการเพื่อให้ได้สว200 คนและมีแผนรองรับการวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเกี่ยวกับพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการได้มาซึ่งสวไว้แล้วทุกด้านค่ะ